ก็สวัสดีครับผม ตะสังหัวครับ
สูตรนี้บ่มีไผเฮ็ดครับสูตร
วิธีเปลี่ยนน้ำกบนะครับ โอ้ยสาไปแล้วพุ่นพุ่นหันหน้าให้พุ่น เปียกหมดแล้ว อืม
ภาษาซ้ำนี่แหละภาษา
อืม เอาครับเอา ปลาเด้อปลา เบิ้ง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  พี่น้องเอ้ย นี่ล่ะอันมากง่าย มากง่ายคัก
บกแล้วบกแล้วบกแล้ว
<laughs> ผมบอกแล้วว่าเห็นเดียดกอกเปิดครับพี่น้อง
นี่ละ
มันมากง่าย
บอกเฮ็ดกอกใส่ อันใด
ละสาเอาข้าวเดียวแต่มันบ่สาจักเทื่อครับพี่น้องนี่ก็เลยบังคับให้มันสา <laughs> เป็นได เหมือน ปลาออกเบิดดอกไฟ
บ่ เสียงปีมันสิ
ปลาดุกครับพี่น้องบอล
กบกบกบ
เฮ้ย
ไม่บ่
ก็กูสิเตะเอาเด้ มันบนซ้ำหนึ่งนะครับพี่น้อง
บกแล้ว
มันว่าอ้ายอ้ายเป็นหยังกูไอ้คอยไปบ้านไหนถือจะตีนมันว่า ลองเบิ้ง
บกแล้วบกแล้ว มือหนาจะใส่ซ้ายดูต่อ
สมน้ำหน้าคนนะครับ
พ่อมั้งครับเนี่ยก็ว่า
โอ้ยจิพอจังไหนเนาะ
โอ้ยปลาดุก
กบเด้อกบเด้อ คุณได้ขึ้นฟังเนี่ยกบตัวนั้นที่ หุ่นอยู่เออเดี๋ยวละ
อ่ะมาดูลงมาดู
ยืน นั่นเออ
สาน้ำซ้ำ ทีละ
โอ้ยปลาดุกปลาดุกโอ้ยพี่น้อง
สา
อาปลาดุก ปลาดุกดอง
ใกล้แล้วใกล้แล้วพี่น้องจะเห็นโตปลาแล้ว บอกหอยมันเปลี่ยนน้ำปลามันมัน มันว่า บ่ยากมันว่าแต่มันบ่เปลี่ยนจักเทื่อ
เหยียบนวด
อุ้ย
แคบตายป่ะมึง
ดี นี่เดี๋ยวมันตกมาของเก่า เออลืมข้าวไปวันมิตรคายเนาะ เอายังปลาสามตัวว่าปลาดุกไหม
ตายเลย
อ๋อสาไปสาไป เดี๋ยวเขาไปผัดเลี้ยง
โอ้ยใส่พวก
พอไปแสบอกไว้ว่า ลมหนามันเนี่ย มันเป็นผู้เฮ็ดบอนี่เองก็ต้องให้มันรับผิดชอบไป
พอสวัสดิ์
บอกโอ้ยพ่อพ่อป้าป้าป้า
ใช่
นี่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 ยุกกระสอบนี่ จับไปเนี่ย
เออ
เออแล้วมันลงในบ่วงกัน
เออเห็นลงรถ
มันออกหลายตัวแล้วบ่
ปุ่นตัวหนึ่งนอนอยู่ปุ่น
เอามาพี่
สองตัวปุ่น
โอ้ยสมพอ บอกฟอย เบิ้งเบิ้งพี่น้องบอกฟอยบ้านบอก เออ
โอ้ยก็เอาคู่ที่ลาไปตากเลย
โอ้ย เอาครูเบิ้ง
สี่ตัวปุ่น
โอ้ยมันลงบวกไปแล้วบ่
โอ้ยตามแขน นี่เลย นี่เลย
พี่น้อง โอ้ โอ้ย คุณน่ะโอ้ย เอาพอ
จำแขนก็มี
มันแค้นไปว่าได้
ยังไว้โดนๆเป็นไงก็หนี
แน่ มันก็สร้างว่าเนาะยังโดนแหงไงเดี๋ยว ไม่รู้ว่า เอา เอาเปิดเอานี่
อุ้ยมึงแน่ตกไง
โอ้ย
สมองโอ้ย
เดี๋ยว
สุดยอดสุดยอด
มันตกทั้งที เนี่ย ตาดไปหนีไปตำหนีตกปีลงหนี
เออ สมองแห้งนะฟอยเนาะ
กำลังคิดได้บ่
เออ ปลาปลาออก
สาน้ำจนบ่
ปลาออกจะว่าสิเบิดบ่มันถ้าจะคิดได้ว่าเฮ็ดแนวใดปลาสิบ่ออก
เอามันสิสากตีนเจ้าของ
บอกว่าปลาดุกเลี้ยงเขาเนี่ย
เว้ย
โอ้ เอาลองเบิ่ง
ลูกเลี้ยงบ่ตอดมันว่า ลองเบิ่ง ให้ผู้เดียวบ่มีเมียโอเด้อมึงโอ้ยถูกใหญ่เลยตัวนี้เอ้าปลาลอยน้ำเสียงปลาลอยน้ำบ่บ่แม่น
เอาดึงน้ำมาใส่นี่นี่
นี่เบิ่งพี่น้องนี่ผมบอกไงเนี่ยก๊อกเปิดแบบนี้นี่นี่บ่อกบผมผมเฮ็ดนี่เห็นบ่
เขาไปเอาน้ำมาใส่ก่อน
คำฝอยมันว่าสาเอามันว่า
เช้านะแต่กำลังมักง่ายได้
จับตกจับตกจับตกอบอบ
เปิดกระเบื้องขึ้นเบิ่ง
เหยียบเหยียบเหยียบเดี๋ยวไม่เหยียบ
อ้าว
พอละ
ล่างน้ำมันออกเอาออกว่านี่
โอ้ยมันสาวมันอยู่ก่อน
โอ้ยเห็นบ่นี่ล่างน้ำเอาออกเอาน้ำให้ใส่ตัวไหลออกเบิด
หนูดับบีหนูหนูบ้าหนูจับเอง
โอ้ยจะจับเองจังไหนเด้อเรื่องนั่นพอ
นี่ผมลงไปพันตัวครับพี่น้องเอาไว้ถ้ากินช่วงโควิดเนาะ
เอาเปิดน้ำเลย
โอ้ปลาลูกบกควายมันเอาไปกินเบิดเลยพี่น้องนี่เผลอบ่ได้ปิ้งปลาลูกรด
ก็จำพอดี
โอ้ยตัวใหญ่นะจับออกเพียง
อะไรนี่
เอาไปกิน <laughs> ลงไว้มันซ้ำแข้งนี่เบิ้งบ่อดิกบก็มีนะกบใหญ่ไฟไฟเปิดเปิดกระเบื้องให้ไฟเบิ้งเบิ้งสมกบก่อนโอ้โห
ก็ทำฟักผมขึ้นใจเนี่ย
โอ้ย
กว่ามันนี่
กูล่ะ
เออเที่ยนี่นั่นนี่
เอาปิดปิดปิดไว้ปิดปิด เดี๋ยวมืออนที่ย้ายบ่อให้มันจะเครื่องหนึงเนาะย้ายออก
เอาไปหน่อยมันบ่ไง
เดี๋ยวมืออนที่พาไฟย้ายย้ายกบครับพี่น้อง มันหลายโพด เอาสิย้ายลงไปบ่อดินครับ ไปใส่บ่อดินพี่น้อง มันจังสิโตงามเป็นตะกิน